สวัสดีครับ
สวัสดีครับพ้อกับพ่อบ้านสายเดินอีกเช่นเคยครับผม <laughs> มื้อนี้ยามแลงๆครับ ข้าวแลงข้าวแลงมื้อนี้
ใช่ใช่ใช่
กับลิงเกื้อ
ใกล้จะมืดแล้ว
ใกล้จะมืดแล้วนี่ครับ แกงขี้เหล็กใส่หนัง
แกงขี้เหล็กใส่หนัง
นี่ครับ อย่างแซ่บกับตำบักถั่ว ของลิงน้อยกะนี่ครับไข่ดาว
ไข่ดาว
บ่มีไข่แดง
ไข่
<laughs> เอานั่งลงลูกนั่งลงเร็ว กินน้ำกัน
เราไปหาหมอกัน
ไปใส่ครับ
เอาหมอน
เอาหมอนบ่มา
หมอนเดียวพอ
ข้าวเหนียวห่อนๆครับ นี่ เอ้ยสุดยอดเลย
ป้าเหมือนน้ำแข็งมันลงในซอสตรงนี้
เหรอเอ้ยนั่นดอก ฮะ อยู่แถวนี้ตลอดหันนี่ เลอะ <laughs> ด็อกเตอร์ครับเพิ่นฮอดมาแต่โรงเรียนถามหาย่าย่าอยู่ไสครับ แกงหม้อบักใหญ่เลยครับเดี๋ยวเอามากินซ้ำนี่ละนะครับเนาะ
ดีเนาะ
คำใหญ่ครับจ้วงจ้วง
จ้วงเหรอ อีกแล้วอ่ะทำไมป้าต้องจ้วงทุกวี ทุกวัน ป้าอีกคลิปหนึ่งกดไลค์ให้แล้ว
ครับ
ย่า
ด็อกเตอร์ก็เอิ่น
มา
เห็นหงไหมล่ะ
ด็อกเตอร์เอิ่น
เอิ้นบ่
ย่ามากินด้วยหน่อย
ก็
กินลูก
ก็ เอิ้นโดนแล้วบ่
ว่างหันนี่เขาไปในบ้านแล้วบ่อยาก ลูกหาแม่แม่หาลูกอยู่นี่แหละครับ
เด้อ ด็อกเตอร์ โยเจ้าเอิ้นข่อยอยู่บ่นึงหั่น นี่พี่ล่ะ
อืม
อันมาเอาเขาไปให้ไก่เด้อ
อ๋อ
ครับ
โคกก็มีเด้อขันอยาก
วิถีชีวิต
ป้าครับ
ครับ
ได้บอกคนอื่นไหมตอนนั้นถอนฟัน
อยากโคกก็มีฉันไปแลกเอาเงินมาเหรอ
บ่เออมื้อนี้ครับ
ฉันไปร้านค้ามา
พาลิงน้อยไปถอนแขวมา
นี่เดี๋ยวไปให้ดูใกล้
ให้จ๊อดหนึ่ง
เดี๋ยวให้ดูใกล้
เออให้เบิ่งไกลๆนะ
ยังไง
แขวว่อง
เปิดไว้มันเห็นหยังล่ะมันอยู่นี่ มันไปหาเจ้าซั่นบ่
จิ้ม เฮ้ยลืมไปวันก่อนอยากบอกย่าว่าทำข้าวกับน้ำปลาให้กินหน่อย
อืม
มันเห็นหงอยู่บ่ล่ะ
หืม
แจ้งอยู่
จ้างเปิดไฟเดี๋ยว
โอ้คือได้วิวงามแต่ทั้งเทิง
อ๋อม่วนนี่บ่เห็น
แมงเม่า
อ๋อ
ดื้อ
เสื้อกินอะไร
ไข่ดาว
กินโชว์หน่อยสิ กินโชว์ฟันหลอหน่อยสิ
บันข้าว
กินโชว์ฟันหลอหน่อย คำใหญ่ๆเหมือนตะกิน
ไข่ดาวบ่ไข่แดง
แซ่บไหมล่ะแกงขี้เหล็ก
สุดยอดเลย
เราเพิ่งไปเก็บปะ
ครับ
เก็บตอนไหนอะ
เอ้า บางบ่ายเดี๋ยว
ฝนใกล้จะตกแล้ว
อืม
ลมเริ่มแรง
พอกินเร็ว
เดี๋ยวฝนจะตก
เอ้าน้องเกลือไปปิดพัดลมไว้เร็ว โอ้ลมวีวีเลยครับ
เย็น เย็นจัง
กับข้าวแลงครับผม แซ่บๆนำกันครับ แกงผักขี้เหล็ก
เปิดพัดลมได้แล้วยังปะ
ด้วง อัน เฒ่าแม่เลา ต้มผักขี้เหล็กใส่กับหนังครับ ต้มโดนหลาย หนังจนเปื่อยเสียเบิดเลย <laughs> ว่าจะยำหนังกรุบๆนะครับ คือหนังมันต้มไว้อยู่แล้วนะครับแล้วก็แช่ตู้เย็นไว้แล้วมาต้มให้ใส่ผักขี้เหล็กอีก <laughs> หายหมดเลย
ป้าเปิดพัดลมได้แล้วยัง
อ๋อเปิดเลยครับ
ฮะ
ครับผม <laughs> ว่าลมมาก็เลยเห็นปิดพัดลมครับ มาดูมา เอาเด้อปูกินข้าว
เรากินน้ำ
อัน น้องเกลือจะกินยามใดครับนี่ สู้นะ นี่ครับ ใส่ถ้วยกระจก <laughs> บ่ทันกินอยู่อย่าเลยไหมล่ะ
ป้าครับ
ครับ
ทำไมวันนี้ไม่ถ่ายคลิปน่ะ
เอ้าก็นี่เด้ท้าทายอยู่นี่เด้ครับ
ไม่ใช่
เอ้า
ถ่ายคลิปกินหนังวัว
ก็นี่ไงหนังวัว หนังวัวอยู่ในแกงนี่ไง
ให้หนังหมู อันนั้นไม่ใช่หนังวัวเป็นขา บัว
ว่ะ
ใช่
อัน ยามใดน้องเกือจะกินไข่ดาวครับ
ที่เคยถ่าย วันก่อน
บ่ทันได้เลือกเพิ่นบ่
กินแล้วตอนนั้นอะ เอาเยอะๆเลย ฉีก
ขนาดค่ำแล้วยังมีฝูงบินต่ำอยู่ครับ อืม กลับบ่
เค็ม
<laughs> จะจำหลายเด้ติ
ป้าเทซอสอะไรให้เนี่ย
ซอสแม็กกี้ ก็ซอสที่ลูกกินไง
ได้อยู่
หืม ห่อนบ่ครับ อืม <laughs> เอากองเขาไปตรงพัดลม มันก็แข็งตัวลูก เอามาเอามา
มันร้อน
เอามานี่พ่อจะเป่าให้มา
หายร้อนแล้ว
เอากองเขาไปตรงพัดลมว่าซ่านมันก็แข็งซั่นล่ะลูก เอานี่เด้อ มาพ่อกินนำ หนังงัวนี่ก็ตั้งแต่ข้าวอ้อมพู้นล่ะครับผมเหลือเอาใส่ตู้เย็นไว้ ส่วนผักขี้เหล็กครับ บ่ยากเลย ข้างทางเต็มเลยครับเอามาแล้วมาล้างดีๆครับแล้วค่อยเอามาต้ม ส่วนยะนางน้ำคั้นใส่ก็นี่แหละครับหลังบ้านละแวกบ้านนี่แหละ ตะไคร้ พริกสดแล้วก็หัวหอม นะครับเครื่องปรุง ปลาแดก น้ำปลาเนี่ยครับ ต้มใส่กัน เพิ่นใส่ลูกโดดพร้อม นะครับ โอ้ แซ่บๆนำกันครับผม
จ้วง ปะจ้วง ป้าครับวันก่อนเคยเห็นเขากินซูชิกินน้ำปลาแบบนี้ไปด้วยดูเนี่ยปะ
ครับ เหรอ
โคตรเหม็นเลย
น้ำซุปเขาหรือเปล่า
ฮะ
น้ำซุปหรือเปล่า
ไม่ใช่ ซัดแม็กกี้
เหรอ
โอ้มันร้อน
โอ้ ฝูงบินต่ำนี่ก็มาดีครับหาค่ำเนาะ
มันร้อน ป้าดู
ครับ ลิงเอ้ยข้าวเหนียวไปตาก
เริ่มแข็งแล้ว
พัดลม ผักอีตูนำครับ คำใหญ่ ฝนคือจะตกครับ ลมครึ้มมาแล้วพุ่น ครึ้มมาทางในเมือง ใบสักปลิวไว้ไว้เลย
เด็กน้อยมาแล้ว
ไอ้
พี่เขียนมาแล้ว
อาจะอาจะ
เคนเดอร์มาถ่ายเร็ว
มาแล้ว
กินอะไร ขอกินด้วยขอบคุณครับ
เอาอย่างเราไม่อาย
ยังเกิดไม่ได้
เอานี่เอานี่
เคนเดอร์มาถ่ายคลิปไหม
มาข้างหลังมา
ถ่ายไหม ถ่ายไหม
มานี่มานี่เดี๋ยวจะแกะให้มามาทางนี้ เออแกะให้อยู่ นี่ยางมาหาพี่เกลือได้เลย
มาไง เด็กน้อยคือเคนโดมาแล้ว
อึ๊บอึ๊บ อึ๊บอ้าว นั่งตรงนี้ มาพี่มาพี่ นี่ตรงนี้ตรงนี้เออ เออ <laughs>
ใครเอามาอีกเหลือไหม
เคนเดล มียังให้เพื่อนกินครับมื้อนี้
อืม อืม
สุดยอดเลย น้ำเคยจะนั่ง ต้มใส่กับปลาแดกนัวๆ คุยกับตำบักถั่ว บรรยากาศยามแลงฝนใกล้จะตก
ใช่
สุดยอด เอ้า อย่าเคาะครับอย่าเคาะ
เคนโดยาก็ เคนโดยาคะ no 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 มีนี่ด้วย ป้าทำไมตอนนั้นป้าไม่เรียกเกลือ
อ้าวน้องเกลืออยู่ในห้องไง
ป้าดูน้องคนกิน อร่อยไหม
แซ่บสูตรใดของเพิ่นน้อ
ยิ้มด้วยเคนโดยิ้มด้วย ยิ้มยิ้มด้วย เคนโดยิ้มด้วย No. No. จูจูจู นั่นน่ะ
สุดยอด
สุดยอด
ฮะ เบิดแล้วบ่ครับ
อะไร
ครับ <laughs> เพิ่นเอาไปจ้ำซอส เปื่อยเบิดหนังแบบโอ้ย มันก็ดีอยู่ครับสำหรับผู้เฒ่าเพิ่นกินเนาะ ลิ้นเรือลิ้นเรือเลือดโลดบ่ต้องยำ
กินหรือ
เราติ แข้วดีดีแล้วบ่ได้ยำหนังกุดกุด <laughs> อยากตักมาเต็มถ้วยอยู่แหล้วครับ แต่ว่าถ้วยนี่ใหญ่แรงครับ ย้านกินบ่เบิด <laughs> แต่นี่ก็สุดยอดแล้วครับ อิ่มอยู่ ข้าวเหนียวอีก สุดยอด ไปเบิ่งเอาเด้อหลานผู้ใดนี่
ให้เขาออกนำน้อยให้เขาเป็นพระเอกน้อยหน่อย
ยานี้น้องแคนจิ้มกับซอส
หือ เอาเซี่ยงไฮ้จ้ำซอสกิน
เออ
<laughs>
แต่ซอสเปล่าๆมันก็มันกิน
อีกแล้วบ๊ายบาย
ซอสเปล่าๆมันก็กิน
เอาอิ่มแล้วบ่ครับ เรื่องอะไรเฮีย
O G No.
No อะไร
G
<laughs>
No.
อ้ายอิ่มคือกันแล้วครับบัดที่นี่ สุดยอดสุดยอด กินไข่ลูกไส้เหมือนกันนะ เอามาครับ ว่าวะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
อ้าว นึกว่าจะเข้าไปบ้าน <laughs> ไปเอาขนมเพิ่นครับ
โอ้โห ฉันโดนไม้แบบหนังเลย
อ้าว มาน้องเกื้อ เสร็จแล้ว มาสวัสดีครับเดี๋ยวมานั่งนี่ก่อนสิ
บ๊ายบาย สวัสดีครับ
เอาทางนี้ ว้ายมาอีก
บ๊ายบาย
<laughs> ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็จบไปอีกแล้วครับ แกงผักขี้เหล็กใส่หนังงัว
ใช่
แซ่บแซ่บครับผมอยากให้กินนำกันอยู่ครับพี่น้อง กับตำบักถั่วเผ็ดดีขนาดเลยตำเองครับนักพริกไปหน่อยซีดซาดเลย
บ๊ายบาย
<laughs> จังได้ก็ ขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนนะครับที่เข้ามาชมคลิปพ่อบ้านสายเดินนะครับผมจังได้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามหรือว่ากด Subscribe นะครับพร้อมกับกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อมีคลิปใหม่ๆมาให้พี่ให้น้องได้เบิ่งนะครับแล้วก็เพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อบ้านสายเดินได้เฮ็ดคลิปต่อๆไปอีกนะครับผมสำหรับมื้อนี้อิ่มแห้งครับผม <laughs> สวัสดีครับ
สวัสดีครับบ๊ายบาย